แตนแตนแตน แต่แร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 น อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้ ก็ปั้นวัวปั้นควาย ปั้นช้าง ปั้นแมว <laughs> ปั้นอะไรอีกหลายๆอย่างให้ลูกหลานท่านเล่น สวัสดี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 เพื่อนๆทาง YouTube ทำอะไร เนี่ยเราทำ ตุ้มใส่ปลาไม่เคยทำหรอกสูงยาวขนาดนี้ แล้ว ไอ้งาล่ะภาษาเขมรเขาเรียกเปรอ เพราะเราคนสุรินทร์ถิ่นช่างใหญ่ ไอ้ตัวนี้ คืองามัน ไม่เคยทำ แล้วมันจะเข้าไหมล่ะไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ลอง เออยังไม่ได้ลอง กะว่าเย็นนี้แหละจะเอาไปลองดู มันจะเข้าไหมล่ะไอ้เชือกนี้มันทำอะไรเชือก กะว่าใส่เหยื่อ แล้วก็โยดไป ข้างใน เวลาเราเอาออกก็เราจะดึงมา นึกภาพออกไหมฮะคุณผู้ชม เออไม่เคยทำ ก็คิดคิดไปอย่างนั้นเลย <laughs> ลองดูสูงยาวมากท่วม เกือบท่วมหัวน้ำลึกได้ เออ นะฮะต้องติดตามดูว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกถ้าไม่ถูกแล้วถ้าไม่เข้าเหรอไอ้ง่ายอย่างงี้ ถ้าไม่เข้าก็ มันไม่ยากหรอกเดี๋ยวจะแกะออกแล้วก็ทำแบบโบราณ ตามแบบ สูตรโบราณเขาทำ งามัน แบบ ลักษณะ ไขว้ มัดเอาไว้ นี่ฮะ สูง ท่วม ก็ เข้าหัวเลย ไหนดูสิที่เอาออกจมขนมแฉบ <laughs> ตกใจลื่น นี่ไงไอ้ที่เอาออก เราก็คิดแบบใหม่ๆ เอาออกปุ๊บ เอาออกเลยไหมไม่เลยเพราะเรามัดเอาไว้ ถอดไอ้ตัวนี้สลักออกปุ๊บแล้วก็ดึง ก็เทออกเลยแค่นั้นเองประเด็นมันก็คือให้แต่ปลามันถูกเยอะๆนะ เออ ยาวใหญ่ เดี๋ยวตอนเย็นนี่แหละจะลองดูสักหน่อยว่ามันมีปลาเข้าหรือไม่ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทำมาหากินการนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเอาแค่นี้ก่อนสวัสดีจ้า